สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้มีเมนูบ้านๆนะครับ อันนี้จากจิ้งหรีดทอดพี่น้อง อันนี้ตั๊กแตนครับ <laughs> นี่ครับเมนูตอนแลงบ้านๆพี่น้องเด้อ แล้วก็ดักแด้พี่น้องเอ้ย แจ่วดักแด้เสด็จบ้านน่ะ มื้อแลงนะครับ แจ่วดักแด้กินกับผักกันนะครับนี่ เตรียมพริกกับหอมไว้แล้วครับ เดี๋ยวจะคั่วแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ ไปครับ มาติดตามตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับพี่น้อง กำลังคั่วพริกกับคั่วหอมอยู่แจ่วดักแด้พี่น้อง นี่ครับ หลังจากเฮาคั่วได้แล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอามาตำแล้วคั่งน้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง ครับ หลังจากผมตำพริกได้แล้วพี่น้องเนาะครับ นี่ เมนูครับเอ้ย ได้กินบ่ ผมมาอยู่ฝรั่งผมก็หัวก็สิได้กินแจ่วแมงดักแด้นี่แหละพี่น้อง นี่ทอดตั๊กแตน แล้วก็ดักแด้เอ้ย แล้วก็จักจิ้งหรีดพี่น้อง ไปครับ ผมตำป่นจักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมนูบ้านๆครับ หลังจากเขาตำดักแด้กับพริกใส่กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมจะน้ำปลาร้าใส่นี่พี่น้อง ปรุงในครกเลยครับ มันก็แซ่บ นี่ โอ้ย แจ่วไอ้ดักแด้หรือว่าป่นดักแด้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ใส่กับข้าวเหนียวครับเอ้ย นี่ ครับ ผมมีเติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนะพี่น้องเนาะ น้ำปลาร้าสดใส่เข้าไป สิออกไปทางลาบจักหน่อยนะพี่น้อง มันก็แซ่บ นี่แป้งนัวเข้าไป ผมจะใส่อันข้าวคั่วจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันค่อยหอมดี นี่ ออกเป็นเชิงลาบจักหน่อยนี่พี่น้อง บีบมะนาวลงไปเลย นี่ หอมสะระแหน่ หอมป้อมใส่ลงไปเลย นี่หอมบัวพี่น้อง นี่ครับ คนเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงกับพ่อใหญ่ซีเด้อครับมื้อนี้ ว่า นะครับ นี่ ครับ พี่น้อง หลังจากเฮ็ดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ดักแด้ ป่นดักแด้ หรือว่าแจ่วดักแด้ พี่น้องเอ้ย พุ้นนะครับ นี่ครับ ผักหลายๆ พี่น้อง พี่ นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปสุดยอดเลยเด้อครับ มื้อเนี่ย เมนู นี่ครับ ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เมนูบ้านๆ พี่น้อง แจ่วดักแด้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตั๊กแตน ดักแด้ จักจิ้งหรีดทอด ผักหลายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพี่น้องมา กินข้าวแลงกับพี่สิ นี่ครับ ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย <laughs> คืออยากมาแต่โดนแล้ว บ่ได้กินจักเทื่อนะครับเนี่ย นี่แจ่วดักแด้ มาพี่น้องมา แจ่วดักแด้ ตั๊กแตนทอดนะพี่น้อง นี่ดิ มันยาก มาบ่อยครับ พี่น้องเอ้ย แซ่บแท้วะ ครับ มาเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องได้กินข้าวแลงกับมันอย่างมื้อเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง ได้กินที่เมืองไทยไหม มันอยู่นี่บ่ได้กินแค่แม่แก้วดักแด้นะ ต้องแกะเปียกพี่น้อง โอ้โห แซ่บกว่าดอกเลือดครับ ม่วนเลยครับ แจ่วไหม เนาะ ตอนนั้นพี่น้อง มีคำบรรยาย เนาะ พี่น้องที่อยากแจ่วดักแด้ ครับ ครับ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยแซ่บ บ้านที่โต ลงไปลง แบบจัดเปรียบพี่น้องหวานเลย มาแล้วพี่น้องเลย ป๊าด มันแซ่บอีหลีเลยพี่น้อง แต่อยู่เมืองไทยพุ้นเด้อ สมัยยายทวด ลาวอันสาวหลอกนี่ สาวหลอกบ้านเฮาตะลันตะลันตะลันน่ะ ก็ได้กินดักแด้ ตั๊กแตนนะพี่น้อง เขาไปไต่มาให้เห็นเนอะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ครับ คลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะพี่น้องนะ กินใน เรียกน้ำย่อยให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอยากนำเด้อครับเด้อ ครับ คลิปนี้ผมจะขอคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย